ก็สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะ ผมจ่าบอลนะครับ เจ้าของจ่าบอลคนรักรถไฟทาง YouTube นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่ได้เป็นการถ่ายรถไฟนะ ก็จะเป็นการมานั่งมาพูดมาคุยนะครับ มาแชร์ประสบการณ์กันนะฮะ ก็มันเป็นความคิดส่วนตัวของผมเนาะ เพราะว่าใครที่ติดตามคลิปของผมเนี่ย ติดตามมาโดยตลอดก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แนวของผมเนี่ยก็คือจะออกถ่ายรถไฟนะครับตามสถานีต่างๆ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ ถ่ายรถไฟนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่า มันอาจจะมีความจำเจนะ วันนี้ก็เลยลองเปลี่ยนแนวมานั่งพูดคุยแบ่งประสบการณ์กันนะ แล้วก็ เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็ อาจจะได้มีโอกาสเห็นหน้านะ <laughs> ปกติเวลาถ่ายคลิปเนี่ยผมจะไม่ค่อยโชว์หน้าเท่าไหร่เนาะ ก็บางคนที่ไม่เคยเห็นนะ ก็จะได้เห็นนะว่าจ่าบอลเนี่ยที่ชอบไปถ่ายรถไฟแล้วก็พูดพัมๆๆๆเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะ <laughs> นะครับ ก็ สนุกสนุกนะครับผมในบรรยากาศสบายๆนะ สำหรับวันนี้นะครับก็ อาจจะมาทำคลิปนะ จะมาแบ่งปันว่าทำไมผมเนี่ยถึง ชอบรถไฟนะ มันมีที่มาที่ไปยังไง ถึงได้ มาเป็นจ่าบอลคนรักรถไฟเนี่ย แล้วก็ ออกมาเป็นช่อง YouTube ที่ทุกๆท่านกำลังชมอยู่นี้นะ ก็ขออนุญาตเกริ่นนำสักนิดนึงนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ หลายๆท่านก็คงรู้จักเนาะ แล้วก็ เมื่อพูดถึงสมุทรสงคราม พูดถึงแม่กลอง หลายๆท่านก็น่าจะรู้ว่า มันมีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอยู่ที่หนึ่ง พวกเราคนรถไฟเนี่ยน่าจะรู้จักกันแน่นอนนะ นั่นก็คือตลาดร่มหุบนะครับ แล้วก็สมัยอนุบาลเนี่ย คุณแม่ของผมนะก็ เวลาพาผมไปเที่ยวแม่กลองนะครับ ก็จะพาผมมาเที่ยวตรงเนี้ยที่เนี่ย ที่สถานีรถไฟแม่กลองเนี่ย แล้วก็ณสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นที่แรกที่ทำให้ผมรู้จักรถไฟนะฮะ ก็ต้องบอกตรงๆนะว่าครั้งแรกที่เราเห็นเนี่ย เราก็มีความรู้สึก มันแปลกตาเนอะมันมันไม่เคยเห็นน่ะแบบคือเราเกิดมานะเราก็เคยเห็นแต่มอไซค์รถเก๋งรถกระบะอะไรเงี้ยแต่แบบตอนนั้นน่ะคือเห็นรถไฟครั้งแรกอะแบบเฮ้ยมันตะลึงว่ะมันแบบ แล้วแบบมันผ่านตลาดด้วยนะมันโอ้โหมันโคตรคลาสสิกเลยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกเออแบบ ชอบดูรถไฟตั้งแต่นั้นน่ะแล้วก็ พอเวลาแม่พาไปเที่ยวแม่กลองที่ไหนนะจะต้องบอกแม่ว่าแม่ ไปดูรถไฟกันนะครับก็ ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกหลงเสน่ห์รถไฟเนาะแล้วก็ เริ่มติดใจตั้งแต่บัดนั้นมานะ แล้วก็คือสมัย ที่ผมเด็กๆเนี่ย ประมาณปี สามสี่ สามห้า สามหกคือช่วงนั้นน่ะ รถดีเซลรางเนี่ย มันยังเป็นสีเหลืองอยู่ไง มันจะเป็นหน้าเหลืองนะแล้วก็แบบข้างๆก็จะเป็นสีเขาเรียกอะไรสีสแตนเลสสีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เรียกไม่ถูกเนาะ เออแบบมันคลาสสิกนะเขาเรียกสีแบบเดิมๆเลยก็ว่าได้นะครับผม เพราะจริงๆสีมันก็มีการเปลี่ยนมาตามยุคสมัยเนาะ เออแล้วก็ คือแบบ ตอนนั้นเนอะเสียงหวีดมันก็แบบหวีดเดิมๆแล้วมันก็แบบนุ่มๆทุ้มๆนะแบบก็ทำให้เรายิ่งหลงเสน่ห์นะครับผม แล้วก็บวกกับการได้เห็นบรรยากาศได้เห็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสมัยนั้นน่ะต้องบอกว่า คือผู้คนเนี่ยยังไม่นิยมมาท่องเที่ยวเหมือนสมัยนี้นะครับ ก็สมัยนั้นก็จะโล่งๆหน่อย ตรงข้ามกันเลยนะพอดีสมัยนั้นน่ะผม <laughs> ยังเด็กอยู่ แล้วก็ ยังไม่มีเทคโนโลยีเหมือนสมัยนี้นะไม่งั้นโอ้โหบันทึกภาพไว้เป็นความทรงจำแล้ว นะฮะ ก็ ชอบรถไฟตั้งแต่อนุบาลมานะครับผมแล้วก็รู้จักรถไฟครั้งแรกเนี่ยก็คือที่สถานีแม่กลอง รถที่เจอครั้งแรกก็คือรถดีเซลรางนะฮะ ทีนี้ พอมาช่วงตอนอยู่ป สี่เนาะก็ พ่อก็พาไปเที่ยวที่บ้านโป่ง แล้วก็ที่บ้านโป่งเนี่ย ผมก็ได้มีโอกาสเห็นรถจักรดีเซลเป็นครั้งแรกนะฮะ ก็ยังจำได้ว่า รถจักรดีเซลนะ คันแรกที่ผมได้เจอในชีวิตเนี่ยก็คืออันสตอมหมายเลขสี่หนึ่งหนึ่งห้านะฮะ <laughs> ก็ไปตามยุคตามสมัยเนาะ แล้วก็ คือตอนเด็กๆเนี่ย ได้เห็นอย่างเดียว แต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้นั่งนะฮะก็ พยายามที่จะหาโอกาสมาตลอดแล้วก็บอกกับแม่ว่า เนี่ยแม่อยากนั่งรถไฟเนี่ยอยากนั่งรถไฟมาก มันน่าจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นจริงๆเนาะแล้วก็ จนมีโอกาสได้มานั่งรถไฟครั้งแรกก็คือตอนม หนึ่งนะครับ ก็ที่สายแม่กลองนั่นแหละนะก็นั่งไปเที่ยวที่บ้านแหลมนะครับจังหวัดสมุทรสาคร ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้ว อ่าแล้วก็ มีโอกาสได้ไปเที่ยวเนาะข้ามไปเที่ยวมหาชัยเนี่ยก็ได้เห็นรถไฟสายมหาชัยได้เห็นอะไรอีก นั่นคือการนั่งรถไฟครั้งแรก ส่วนนั่งรถไฟครั้งที่สองเนี่ยเอ่อ ก็ คุณพ่อของผมเนาะก็พานั่งรถไฟนะครับ รู้สึกว่าเดี๋ยว ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษที่สามสิบแปดนะสุไหงโกลกกรุงเทพ ก็นั่งจากราชบุรีเนี่ยมาเที่ยวนครปฐมนะฮะ อ่านั่นคือการนั่งรถไฟครั้งที่สองของผมตอนม หนึ่งนะฮะ หลังจากนั้นนั่งรถไฟครั้งที่สามเนี่ยผมจำได้ว่าตอนสมัยที่ผมเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือเนาะแล้วก็ พอดีตอนนั้นปล่อยกลับบ้าน อ่าก็ ไม่รู้วันนั้นนึกนึกอะไร <laughs> นึกสนุกอะไรไม่รู้นะครับวันนั้นอยากกลับด้วยรถไฟนะอยากนั่งรถไฟ ก็เลยนั่งขบวนรถธรรมดาที่สองหกหนึ่งกรุงเทพหัวหินนะครับก็ มาลงที่ราชบุรี ก็นั่นคือการนั่งรถไฟครั้งที่สาม แล้วก็หลังจากนั้นก็คือมีโอกาสเรื่อยๆนะผมก็พยายามหาโอกาสนั่งไปนู่นไปนี่มาอะไรเงี้ยแต่ว่าคือยังไม่ค่อยได้เที่ยวเท่าไหร่เนาะก็จะเป็นการโดยสารไปบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่นะฮะ ทีนี้ จน ผมเนี่ย เรียนนักเรียนจ่าทหารเรือจบแล้วแล้วก็ มาบรรจุ ทำงานที่กรุงเทพเนาะแล้วก็ ก็ได้มีโอกาสเจอรถไฟบ่อยๆนะครับแล้วก็ คือมันก็ชอบอยู่แล้วอะเนาะแล้วก็ได้มีโอกาสเจอรถไฟ เรื่อยมานะครับตลอดเรื่อยมา ในกลุ่ม Facebook เนี่ยก็พอรู้จักที่จะอะไรนะกลุ่มรถไฟลิซึมกลุ่มอะไรเงี้ยเนาะ ก็พอมีโอกาสได้เห็นนะแต่ว่าแต่ก่อนก็ <laughs> ยังไม่ชอบถึงขนาดนี้นะ ก็พอเริ่มมาชอบจริงๆจังๆเนี่ยก็คือ พอมามีกลุ่มเฟซมีอะไรเนี่ย นะฮะ อ่ะทีนี้นะครับ กลุ่ม Facebook อะไรเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยมีโลกที่กว้างขวางขึ้นนะฮะ ก็ จริงๆเราก็ต้องขอบคุณเทคโนโลยีนะเพราะว่าทำให้เราเนี่ยได้ความรู้ได้ เปิดโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นก็รู้จักเพื่อนๆรู้จักอะไรมากขึ้นทางกลุ่มเฟซเนี่ยแหละฮะ แล้วก็ <coughs> ทีนี้ก็ เล่ามาทั้งหมดแล้วนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์การนั่งรถไฟของตัวเองเนี่ยว่ามันเป็นยังไงมายังไงนะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้ <laughs> แต่ว่า ถ้าทำคลิปนานไปเนี่ยผมคิดว่าเพื่อนๆอาจจะเบื่อได้นะครับก็เพราะฉะนั้นก็อาจจะพยายามทำให้สั้นที่สุดกระชับที่สุดแล้วก็ได้ใจความนะฮะ ทีนี้ เล่าประสบการณ์การนั่งรถไฟเนี่ย มาหมดแล้ว แล้วก็ ทีนี้อีกหัวข้อหนึ่งก็คือว่าอยากจะบอกว่า ทำไมตัวผมเนี่ย ถึงชอบรถไฟนะมันรถไฟเนี่ยมันมีดีอะไร นะเชื่อว่าจริงๆเนี่ยถ้าเราไปพูดให้คนนอกฟังเนาะหลายๆคนก็ ถ้าได้ยินคำว่ารถไฟเนี่ย สิ่งแรกที่คิดขึ้นมาในหัวเนี่ยอาจจะแบบโอ๊ยเป็นอะไรที่แบบช้าไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันร้อนก็ร้อนโอ้โหเดินทางก็นาน จริงๆรถไฟเนี่ย ความคิดของผมนะ มีอะไรดีกว่าที่หลายคนคิดเยอะนะฮะ ก็ อันดับแรกเนี่ย รถไฟเนี่ยนะ มีความสะดวกสบายแน่นอนนะครับ อย่างสมมุติว่าเวลาเราเดินทางไปไหนไกลๆเนี่ย กรุงเทพไปเชียงใหม่ไปอุบลลงใต้ไป สุราษฎร์ไปนคร หาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ เราก็สามารถที่จะ นอนได้นะครับ เราก็จะเลือกประเภทได้นะว่าเราอยากจะนั่งหรือว่าอยากจะซื้อเป็นตู้นอนเป็นปรับอากาศเป็นพัดลมอะไรเงี้ย มันมีหลากหลายหลายรูปแบบนะครับผม ก็ นอกจากนอกจากนั้นเนี่ยก็ มีตู้เสบียงมีอาหารให้เรานั่งทานบนขบวนรถด้วยนะ ซึ่งมันก็เป็นความคลาสสิกอย่างหนึ่งนะของการเดินทางด้วยรถไฟนะ อันดับที่สองเนี่ย ก็คือ เราไม่ต้องเจอกับปัญหารถติดนะโดยเฉพาะคนที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยผมเชื่อเลยว่าทุกๆท่านนะเวลาเดินทางตอนเช้าหรือขากลับจากเลิกงานเนี่ย จะต้องเจอกับปัญหารถติด อันนี้ก็ขอเล่าให้ฟังสักนิดนึงนะครับสมัยช่วงที่ผมเนี่ย ไปเรียนนักเรียนพันจ่าเนาะก็ ไปเรียนที่ศาลายาจังหวัดนครปฐมนะ ก็ต้องเดินทางออกจากกรุงเทพเนี่ยแต่เช้าเลย เพื่อที่จะไปเรียนที่นั่น ผมเล่าให้ฟังสักนิดนึงว่า วันแรกที่ผมไปนะผม ยังไม่รู้ว่ามัน เดินทางด้วยรถไฟยังไงผมวันนั้นผมนั่งรถเมล์ แล้วโอ้โห ขอโทษ <laughs> โคตรนานเลยอะประมาณแบบ น่าจะเกือบชั่วโมงอะที่ที่ผมแบบติดอยู่บนถนนน่ะแล้วก็ ข้าวเช้าเนี่ยก็กินไม่ทันด้วยเพราะว่า คือแบบพอไปถึงเนี่ยมันก็เกือบเวลาที่จะเข้าแถวแล้วอะ เออนั่นแหละแล้วพอวันต่อมาเนี่ยนะผมก็เลยเออลองไปสืบค้นข้อมูลว่าเออมันมีรถไฟ ไปไหมจากสถานีธนบุรีเนี่ยไปศาลายามีไหมซึ่งมันอยู่ใกล้ไง ก็ได้สืบทราบมาแล้วก็ได้ทราบข้อมูลว่ามีขบวนรถชานเมืองธนบุรีศาลายานะ ก็ โดยสารเที่ยวเช้าไปนะครับ รถไฟเนี่ยนะ ตะกี้ผมเล่าอะไรนะรถเมล์ใช่ไหมใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงรถไฟใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยถึงศาลายาแล้วนะแล้วเราก็คือสามารถคุมเวลาได้ไงรถออกอ่า ตีห้าสี่สิบห้าถึงศาลายาหกโมงสิบห้าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยทุกวันนะเราก็สามารถคุมเวลาได้แต่รถเมล์เนี่ยเรา คุมเวลาไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าบางสภาพการจราจรแต่ละวันเนี่ย เพราะฉะนั้น รถไฟน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ หลายๆท่านเนี่ยไม่อยากจะเจอรถติดนะฮะ อันดับที่สามนะครับผมการเดินทางด้วยรถไฟเนี่ย มันมีความคลาสสิกแล้วก็ เราจะได้เจอกับบรรยากาศสองข้างทางนะครับที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็มีความสวยงามนะซึ่ง บางที่เนี่ย รถยนต์ไม่สามารถที่จะเห็นบรรยากาศเหล่านี้ได้นะ ซึ่ง ผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยน่าจะรู้ ส่วนใหญ่เวลาเราใช้รถใช้ถนนนะแล้วก็จะเจอกับบรรยากาศข้างทางที่เป็นตึกราบ้านช่องเป็นเมืองนะ ซึ่งก็มีอากาศร้อนมีแต่รถติดมีผู้คนมากมายก่ายกองนะฮะแต่เวลาเราเดินทางด้วยรถไฟเนี่ย บรรยากาศข้างทางเนี่ยนะ มีทุ่งนามีภูเขาต้นไม้มีนกมีแสงอาทิตย์ เราเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันสวยงามนะแล้วก็แบบ มันทำให้ใจเราเนี่ยสบายไงเออ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรด้วย บางทีนะแบบ เลิกงานนะแล้วก็ มาเห็นบรรยากาศโอ้ยมันหายเหนื่อยเลยครับท่านผู้ชมฮะ โอ้โหสุดยอด แล้วก็ หลายๆสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย ที่เรานั่งรถไฟเนี่ยนะ มันก็จะมีความสวยงามแล้วก็ ธรรมชาติเช่นกันนะ ตัวอย่างเช่นใกล้ๆนี้ผมขอยกตัวอย่าง สายกาญจนบุรีเนี่ยก็จะมีความเป็นธรรมชาติอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะ ถ้ำกระแสน้ำตกไซโยกน้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใครไม่เคยไปต้องลองไปดูนะข้างทางนี่ผมบอกว่าอันซีนสุดๆนะ มันมีหลากหลายรูปแบบนะไม่ใช่ธรรมชาติอย่างเดียวนะทะเลก็มีนะถ้าเราลงไปทางเพชรบุรีหัวหินประจวบอย่างเงี้ยเราก็จะได้สัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะ ถ้าเราขึ้นเหนือเนาะก็จะเป็นอีกบรรยากาศก็จะเป็นป่าเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ถ้าไปสายแม่กลองเนี่ยก็ข้างทางก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นนาเกลือเนาะเป็น เราก็จะได้กลิ่นพวกไอทะเลปลาเค็มอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะได้เห็นบรรยากาศการทำนาเกลือด้วยนะแต่ละเส้นทางแต่ละสายเนี่ยก็มีเอกลักษณ์มีรูปแบบที่แตกต่างกันนะ อันนี้ผมมาบอกมาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกท่านนะ อันดับที่สี่นะครับผมการนั่งรถไฟเนี่ยทำให้เราได้มิตรภาพนะ ก็อันนี้ประสบการณ์ตรงส่วนตัวเลย ผมเนี่ย แรกเริ่มเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้จักใครเลยนะในกลุ่มรถไฟก็ Facebook เนี่ยแหละเทคโนโลยีนะที่ทำให้เราเนี่ยได้ มารู้จักกันนะ ก็ เริ่มแรกเนี่ย ผมก็เห็นรุ่นพี่ของผมท่านหนึ่งเนาะก็ ทำคลิปทำอะไรเงี้ยแล้วก็มีเสียงบรรยายที่มันสนุกสนานเนอะเราก็แบบเออดูแล้วมันสนุกดีก็อยากเอาตามอะไรประมาณเนี้ยก็เลยลอง ทำบ้างนะครับผมถ่ายรถไฟแล้วก็ใส่เสียงบรรยายให้มันดูสนุกสนานให้มันมันอะไรประมาณเนี้ยฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีเพื่อนๆน้องๆหลายๆท่านเนี่ยแอด Facebook มาหาผมบ้างคุยกันบ้างอะไรเงี้ยก็ทำให้ผมได้รู้จักกับหลายๆคนจนมาถึงทุกวันนี้นะ นอกจากนั้นเวลาเออใครเขาไปไหนมาไหนเนอะแบบใครเวลามากรุงเทพนะเขาก็จะทักมาบอกนะ บอลวันนี้ มากรุงเทพนะอะไรอย่างเงี้ยเออมาเจอกันหน่อยมาอะไรมันก็ทำให้เราเออได้เกิด มิตรภาพที่ดีนะ ก็รู้จักเพื่อนๆพี่ๆหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นเออพขลเป็นชคเป็นคนรักรถไฟเนี่ยคนรักรถไฟเนี่ยก็มาจากหลากหลายวงการเลยนะก็ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้า ไม่ว่าจะเป็น ตำรวจทหารมีหมดนะฮะ นะข้าราชการหรือว่าจะเป็น สุดแล้วแต่มีทุกอาชีพนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย โลกกว้างขึ้น รู้จักคนนู้นคนนี้ได้รับมิตรภาพ แล้วก็อาจจะยังมีอีกหลายๆเหตุผล ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยก็น่าจะมีเหตุผลที่คล้ายคลึงกับผมนะ อันนี้ก็เป็นการแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวเนาะ ก็ถือว่ามาเล่ามาแชร์กันนะครับ แล้วก็ สืบเนื่องมาจากที่ผมเล่าให้ฟังว่าผมนั่งรถไฟไปศาลายานะครับ วันนี้ผมก็มีบางสิ่งบางอย่างจะมา <laughs> ไม่ได้เป็นการโชว์นะ แต่ว่าก็มาให้เพื่อนๆได้ดูนะ คือ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยมีสิ่งนี้หรือเปล่านะ แต่เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะมีนะครับ อันนี้คือหนังสือ A Day นะ เดือน มีนาคมนะครับผม มีนาคมปีหกสิบเนาะ ก็ เป็นฉบับ หนึ่งร้อยยี่สิบปีการรถไฟแห่งประเทศไทยนะ อันนี้โชว์ โชว์ให้ดูกันหน่อยนะ ทำไมผมถึงเอาเล่มนี้มาโชว์ให้ดูนะ เพราะว่า <laughs> ผมจะบอกว่า <laughs> ผมนั่งรถไฟจนได้ลงนิตยสารเล่มนี้แล้วนะ <laughs> ไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะฮะ หรือว่าภาษาทหารเรือเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสิบหนึ่งนะฮะ เอ่อ อันนี้นะครับผม <laughs> เจอเป็นไงฮะ หน้าตาเหมือนกันไหม <laughs> ก็ พอดีนะครับผมก็ นั่งรถไฟเนี่ย แล้วก็ทีมงานของอเดเนี่ยก็ พอดีเขาจังหวะนั้นเขามาพอดีนะ แล้วก็มันมีผมอยู่คนเดียวไง ก็เลย ขอสัมภาษณ์นะ ก็ อันนี้เป็นบทความที่ผมเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทางอเดไว้ แล้วก็ได้ลงนิตยสารฉบับนี้ อันนี้โชว์ให้เห็นเลยอ่ะ ก็ผมได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ สำหรับใครมีเล่มนี้นะ นี่ก็ลองเปิดดูไปที่หน้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะ ก็ จะเจอผมอยู่ <laughs> เป็นไงครับ หน้าตาเหมือนกันไหม อันนี้ก็ประมาณสามปีผ่านมาละ <laughs> ก่อนก็มีการพัฒนาการไปตามลำดับนะ ก็เป็นเหตุผลนะที่ทำไมผมเนี่ยถึงเลือกเดินทางด้วยรถไฟนะ ก็เขียนแบ่งปันไว้ในนี้ สามารถที่จะไปอ่านกันได้นะ เล่มนี้ดีมากนะผม เพราะว่าข้างในเนี่ย นอกจากจะมีบทสัมภาษณ์ มีประสบการณ์ ก็มีความรู้ต่างๆเกี่ยวกับทางด้านของรถไฟนะ ก็ ลองอ่านกันได้นะผม ก็มาแบ่งปันกันนะ <laughs> โอเคนะผมก็พอพอสมควรนะ พอหอมปากหอมคอนะ ผมเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ ส่วนตัวนะครับ อันนี้ส่วนตัวเนาะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะ สำหรับใครที่ชอบนะก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ตะไคร้ใบมะกรูดอะไรก็สุดแล้วแต่นะ ผมก็ <laughs> ขำๆมาฮากันไปนะครับ <laughs> วันนี้เราก็มาเจอหน้ากันอย่างเป็นทางการนะ ปกติ เวลาผมถ่ายคลิปรถไฟเนี่ยจะไม่ค่อยเปิดหน้านะครับ จะบางทีก็จะใส่หมวกมั่งใส่แว่นมั่งเพราะว่าบางทีแดดมันแรงนะแต่วันนี้ มาเปิดหน้าค่าตากันให้เห็นชัดๆเลย ว่าเนี่ยคือจ่าบอลนะจ่าบอลคนรักรถไฟ <laughs> นะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ ฟังรับฟังนะก็ อาจจะยาวไปหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนะก็แนะนำติชมกันเข้ามาได้นะครับถ้ายาวยังไงก็ขออภัยเนาะแต่ว่า ถ้าใครชอบเนี่ยก็คือแบบฟังเพลินๆไงนะก็ <laughs> ฟังผมพูดเพลินๆไม่รู้มีวนมีซ้ำอะไรบ้างหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะผมก็ พูดตามสบายๆของผมไปนะก็ <laughs> หรือว่าใครมีความคิดมีอะไรที่อยากจะให้ผมทำคลิปแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องราวอื่นก็ บอกกันมาได้นะครับคอมเมนต์กันมาได้ ก็ สำหรับวันนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับผมก็เกือบยี่สิบนาทีแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะเบื่อไปซะก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้แล้วก็ทุกๆคลิปในช่องของผมนะก็ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะ รักรถไฟไปด้วยกันนะครับผม ก็ อย่าลืมนะเราช่วยกันเผยแพร่นะรถไฟของเราไม่ได้เป็นอย่างที่หลายๆคนคิด มี รถไฟของเรามีดีมากมายนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีเราช่วยกันเผยแพร่ ให้บรรดาคนที่ยังไม่รู้เนี่ยได้รู้นะ เพื่อที่ การรถไฟของเราเนี่ยจะได้ จะได้เป็นที่รู้จักนะแล้วก็ กว้างไกลมากยิ่งขึ้นนะ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ อาจจะมีคลิปหน้ามาอีกจะเป็นหัวข้อเรื่องอะไรนะก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะผมใครอยากที่จะให้ผมทำคลิปนะ หรือว่าถ้าผมมีไอเดียมีอะไรปิ้งขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ